พี่พี่เป็นเปลี่ยนพี่
เอาดึก
หนึ่งสองสาม อืม
ไปถือ
เล่นลิฟต์เลย
ไปถือก่อน
หูยิงก่อนพอเนาะ สาวแม่ นี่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 มาใกล้ๆดิมันมันถือปืนสิ
โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ย คือเป็นเส้น
ตาย
บ่ถือ ไปพูดเร็ว โอ้ บ่ถือบ่ถือจะคนพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่น้องผม มือนี้ก็พอกันสวยเติบพี่น้อง สามโมงกว่า พอหอดเที่ยงหรอกที่ คือเที่ยง เดี๋ยวออกมาเที่ยงพี่น้องมือนี้สามโมงกว่า ลมแห้งแห้งพี่น้องเลย ผู้ใดออกหมายแน่นอนมือนี้ รายงานตัวเด้อ หนาวพี่น้องเลยเป็นหวัด ผู้เหลียวคนบ่มันธรรมดาเด้ เขาพุ่มไม่ครับหาหมองลบลม มาก็มีกินด้วยครับมัน แดด ทึ่งแดดทึ่งลมพี่น้องเอ้ย แต่ใครอยู่มันยังแดดอยู่ ขันบด มีแดดมีแต่ลมซื่อโอ้ยแย่ โอ้ยมันถ่ายคลิปบ่ดีหรอกพี่น้องเอ้ย ลมแห้งบดเสียงสวดสาดสวดสาดเข้าไปในกล่องเลยโอ้ย เขาใต้พุ่มไม้พี่น้องเป็นหุบ น้ำบดถือลมเพราะมันใด แต่ว่าหมองอื่นนี่ถือคักถือไง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งกันครับพี่น้องอีกินที่ทำงานบ่มื้อนี้ มากับพันเต๋าครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งพี่น้องสิมีตัววะ ก็ต้องไก่พี่น้องเห็นพอ
บ่ต้องไกลต้องไกลดึกเลย
ปืนคืออยู่ดึกแท้
บ่ลึกดอกดึก
นี่
เพียงจะ
มันฆ่าไม้นี่มันฆ่าไม้นี่มันจะยิ่งถือดิ
เลาะๆงาไหม นั่นนั่นยับแล้วดึกโอ้ทีแรกเขาเอาปืนมันดึกเลยเดี๋ยวหันขึ้นสูงยังอยู่หัน ลงแล้วลงแล้ว
อือโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ปืนว่าหันที่สูงอย่างเดียว ขึ้นปืนยังยิงเลยดิวะ ไปละ
ลงไปแล้ว
ลงไปเร็ว
โอ
มันก็อ้างล้างอ้างล้างอยู่ตัวโดด
้ ปลาไก่พี่น้องเอ
ปากไกลปากไกล้
ย คือมาขึ้น ยังมาขึ้นมาอีกวะ
ขึ้น ขึ้นจะโดดแล้วมันขึ้นสูงอย่างนี้มันล้มตั้งแต่ว่าไง
โอ้บ่ขึ้นอย่างยิ่งเลยเนาะ
ขึ้นได้นะปวดปืนจริง
มันฆ่าไหมนี่
โอ้แต่ยิงที่แหลกคูณมันหุ่นไปไปไป
โอ้ยอยู่ในกล่องบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยปลาตองไก่
นี่นี่คือต้องมาดู
ไอ้
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเดี๋ยว
โอ้ปุ่นมันบัง ทำไมนี่พี่
เงี้ยเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาอย่างนี้ พี่พี่เป็นเปลี่ยนพี่
เอาดึก
หนึ่งสองสาม อืม
ไปถือ
เล่นลิฟต์เลย
ไปถือก่อน
หูยิงก่อนพอเนาะ สาวแม่ นี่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 มาใกล้ๆดิมันมันถือปืนสิ
โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ย คือเป็นเส้น
ตาย
บ่ถือ ไปพูดเร็ว โอ้ พี่พี่เป็นเปลี่ยนพี่
เอาดึก
หืม
ไปถือ
เล่นลิฟต์เลย
ไปถือคน
หูยิงก่อนพอเนาะ สาวแม่ นี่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 มาใกล้ๆดิมันมันถือปืนสิ
โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ย คือเป็นสัน
ตาย
บ่ถือ
ว่าถือยัง
ไปพูดเร็ว โอ้ บ่ถือบ่ถือจะคนพี่น้องเอ้ย
โอ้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 
โอ้
มันมันสิมา
ยังจะแล่นมานี่ทำ
มันมันสิมามันมาเรียนเสียหาคน
โอ้ยตายตายตาย
โอ้ปวดแบบนี้
เอาไม่ไม่ไม่ครับพี่น้องมันสิมาอยู่บ่ล่ะ
มา
ปลากายจังได๋มาอยู่สิพี่น้องเอ้ย จักมันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย คันมีอีกกระบอกหนึ่งคือสิถึกน้องมันเนี่ยตอนมัน ทลาเข้ามาหาเราเราฟังนี่ คันมีสามคนคือสิได้พี่น้องเอ้ยมันอยู่ลึกเกิน มันเม็ดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความลึกของเขาแต่ว่าตอนตื่นผาเข้ามานี่ บ่อยู่ลึกปานใด คันมี ได้ ซ้ำอีกนี่โอ้ยคือสิถึก ปะโดพี่น้องบาดนี้เอา ขึ้นบ่นี่ เสยตัวอยู่แท้ ตายมิดจีดีอยู่บ่ ยิ่งก็สิหยอกมันเถอะเลย
ไปแล้ว
บ่แล้วอยู่หม้องเก่านี่
โอ้มันก็ขึ้น ที่ขึ้นมาก่อนเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้ว อุ้ยตัวใหญ่อยู่ วายคือหันหน้าใส่สิ มันขาไทยเขาบ่ เรียบร้อยโดน
บ่ถึก บ่ถึก โอ้
บ่ถึกดีเลย
บ่
โอ้ยตัวใหญ่นี่ตัวโย
คือ
มันอวยขางเป็นตัวใหญ่
แม่จังหวะหันพี่น้องเอ้ย บ่ถึกจ้อยปลาสิขึ้นบ่ให้เขาขึ้น
นายมัน
คือจังมันสิขึ้นนี่แม่เมื่อกี้นี่แม่
ก็มันสิขึ้นตัวมันมันอ้าปากเบขึ้นมาตัว
โอ้ พลาดพลาดพลาดแล้ว
ตัวเป็นโล
โอ้
ตัวใหญ่อยู่ไผว่ามันตัวทำแขน
อ้าวมันเป็นจังได๋ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ ไงบ่ได้ว่ามันตัวส่ำแขน
ตัวนี้เสือก
โอ้บ่ถึกบ่ถึกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นไดวะ
สองเครื่อง
ปะตองกายผ้าเฮ็ดแนวใดน้อมื้อนี้ ยิงปลาคอยังบ่ถึกเอ้ยยิงปลาโดยังบ่ถึกเลย โอ้ย คือบ่นอนพี่น้องเลยบัดนี้ รอเบิ่งใหม่พี่น้องเลยบ่เห็นกันหนีซะแล้ว บ่เห็นอีกหรอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นจังได๋วะยิงปลาสองเที่ยบ่ถือเลยพี่น้อง แต่ว่าปลาไก่มันมาจังได๋บูมัน พานเต่าก็มาพอดี พานเต่าเด้อบ่แม่นพานเต่าเด้อ ปลาโดตัวเมื่อกี้จักมันเป็นจังได๋พี่น้อง คือบ่ถืองงคือกัน มือมันสิบ่หมานพี่น้องเอ้ยเป็นติล่ะ <laughs> ลมมันแห้งนึกว่าสิบ่มีปลาพี่น้องเอ้ย ก็ยังได้ยิงอยู่ ยิงบ่ถือซ้ำ บ่มันล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มื้อนี้ เอาได้มาหลายแล้วล่ะ เอาคลิปบ่ได้ไปเบิ่งลองเบิ่งมันเป็นจังได แต่ว่าก็ได้ยิง ไปพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ลมแห้งโพด เบิดแล้วล่ะอุ้ม ปลาอุ้มนี่ ไป เข้าบ้านพี่น้อง